สวัสดีตอนบ่ายค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ที่ดินตรงสองไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวานะคะ เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อว่าการเลือกที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ ว่าการเลือกที่อยู่ที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยอะค่ะ มันแตกต่างจากที่ดินประเภทอื่นอย่างไรนะคะ คือคำว่าที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยอะเราก็จะมองว่าเป็นที่พักไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทต่างๆนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นที่พักอาศัยเนาะ แต่ว่าโอเคละค่ะ รายละเอียดปลีกย่อยของการอยู่อาศัยก็แยกกันออกไป เช่นอยู่ถาวรอยู่ชั่วคราวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีความต่างกันออกไป แต่ว่าการในหัวข้อนี้ถ้าเราพูดถึงที่อยู่อาศัยเราจะพูดเราหมายถึงบ้านนะคะ บ้านพักเนาะ ทีนี้เลือกเลือกที่อยู่อาศัยเนี่ยมันมันต่างจากอย่างอื่นอย่างไร อย่างแรกเลยเนาะเราก็ต้องมองที่อย่างประเด็นแรกเลยคือมองเรื่องของทำเลถูกไหมคะคำว่าทำเลหมายความว่าสมมุติว่าเรา ชีวิตประจำวันของเราหลักๆเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไร ทำงานที่ไหน ส่งลูกหลานไปเรียนที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกทำเลที่มันใกล้ตรงนั้นเพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางเพื่อให้ประหยัดต่อการเดินทางอันนี้คือการเลือกประเด็นแรกนะคะประเด็นถัดมาที่เราจะเลือกที่ดินเพื่อสำหรับที่อยู่อาศัยก็คือเรื่องความปลอดภัยถูกไหมคะความปลอดภัยในที่นี้ก็คือความปลอดภัยทั้งสภาพแวดล้อมรอบข้างกับความปลอดภัยในความรู้สึกของตัวเราเองนะคะความรู้สึกในความปลอดภัยหมายความว่า เวลาที่เราเข้าไปดูที่ดินสักหนึ่งแปลงอะค่ะ รอบข้างเป็นอย่างไร มี รอบข้างเป็นบ้านเป็นร้านอาหารหรือเป็นร้านคาราโอเกะหรือเป็นโรงซ่อมรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราเรียกว่าเป็นเป็นเป็นความปลอดภัยในความรู้สึกของเราเนาะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลเป็นอย่างยิ่งต่อการเลือกถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เอาความรู้สึกเรื่องความปลอดภัยมาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีความสุขในการที่อยู่บ้านหลังนั้นนะคะอันนี้คือเรื่องของความปลอดภัยเนาะอันถัดมาอันที่สามเราก็จะมองในเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะคะสภาพแวดล้อมรอบข้างสภาพแวดล้อมรอบข้างหมายความว่าบางครั้งอะค่ะเราจะเลือกที่ดินจาก แปลงใหญ่ หรือบางทีเลือกจากกำลังเงินที่เรามีบางทีเราเลือกจากอ่ะมันอยู่ใกล้บ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องดูก่อนว่าสภาพแวดล้อมเหล่านั้นนะคะสภาพแวดล้อมในที่ดินแปลงนั้นนะคะ มันเป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดหรือไม่หรือมันเป็นที่ที่แบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรเกิดขึ้นมาเลยหรือมันเป็นอะไรที่แบบอ่ะก่อนจะเข้ามาในอ่าในแปลงนี้นะอาจจะมีร้านค้าอาจจะมีร้านซ่อมรถหรืออาจจะมีอ่าที่ว่างเปล่าอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าเป็นสภาพแวดล้อมเนาะเราก็ต้องแบบว่าลองดูลองประเมินดูก่อนก่อนที่เราจะเลือกแต่ละแต่แต่ละที่แต่ละแปลงนะคะจริงๆแล้วอะค่ะ ที่ดินทุกแปลงอะค่ะเขามีข้อดีอยู่แล้วในตัวเขาจะมีข้อดีข้อด้อยแต่แต่ละแปลงที่ไม่เหมือนกัน เช่น แปลงนี้หันหน้าไปด้านทิศตะวันตก แต่ว่ามีด้านหลังที่สวยงาม ติดภูเขา ติดแม่น้ำติดทะเลอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความสวยงามที่ไม่เหมือนกันในที่ดินในแต่ละแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสภาพแวดล้อมอะค่ะ มันถึงมีการทางรัฐอะค่ะถึงมีการกำหนดผังสีในการสร้างแต่ละอย่างว่าที่ดินแต่ละโซนเหมาะสำหรับอะไร โซนนี้สำหรับค้าขายพาณิชยกรรม โซนนี้สำหรับโรงงาน โซนนี้เป็นสีเขียวสำหรับทำเกษตรกรรมอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นที่มาของสภาพแวดล้อมรอบข้างนะคะ อันสุดท้ายที่จะจะให้คำนึงถึงก็คือเรื่องของความสะดวกค่ะ ความสะดวกในที่นี้ก็คือ ความสะดวกในเรื่องถนนหนทางที่เข้ามาอันดับแรกก่อนเนาะ จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่าจำกัดตัวเองอะค่ะว่าที่ดินที่ที่ดินที่เราเลือกจะต้องเป็นถนนคอนกรีตจะต้องเป็นถนนเอ่อหกเมตรแปดเมตรโอเคละค่ะถ้ามันได้มันก็จะดีเนาะแต่ในบางพื้นที่ในบางทำเลหรือในบางตำบลในบางอำเภอก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อสังคมเมืองมันแน่บีบแน่นเข้ามันแน่นเข้าเรื่อยๆอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถหาได้ เพราะมันมีข้อจำกัดอย่างเช่นเออมันหาที่ไม่ได้แล้วยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่ามันหาที่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเออตรงนี้เป็นที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความสะดวกเราต้องมองก่อนว่าอันดับแรกคือ เราใช้เวลาแค่ไหนจากสถานที่ทำงานของเราจากโรงเรียนของลูกเรามาถึง เพราะว่าการเดินทางสะดวกอะค่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะแค่แบบสองนาทีสามนาทีจากถนนหลักมาถึงแล้ว ถ้ามันเป็นแค่นั้นนะคะก็ถ้ามันเป็นถนนดิน มันก็สามารถมันก็เป็นถือว่าเป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไกลมันย่นระยะเวลาต่างๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นถนนดิน ถึงแม้ว่ามันอาจจะแค่รถพอผ่าน แต่มันสามารถเข้ามาถึงได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็เรียกว่าเป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าความสะดวกในที่นี้ก็คือ ตรงนั้นเป็นถนนสาธารณะแหละ แต่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่มันเป็นสาธารณะอนาคตอันใกล้ เดี๋ยวเขาก็จะมีการทำคอนกรีต เดี๋ยวเขาก็จะมีการทำทางระบายน้ำ เดี๋ยวเขาก็จะมีการปรับปรุงพัฒนายิ่งขึ้นนะคะอันนี้เวลาที่เราเลือกอะค่ะ เราต้องมองอนาคตให้ออกค่ะว่าบริเวณเหล่านั้นนะคะ อนาคตอะมันจะเป็นยังไง มันจะมีการขยายมากแค่ไหน มันจะมีการพัฒนาแค่ไหน เพราะว่าการซื้อที่ดินบางครั้งนะคะ เราไม่สามารถที่จะตัดสินจากสิ่งที่อยู่ปัจจุบันได้ เราต้องมองไปถึงอนาคตสามปีสี่ปีห้าปีอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่ดินยังไงมันไม่มีงอกเพิ่มขึ้นนะคะ มันมีแต่ว่ารอบข้างเขาจะสร้างอะไรขึ้นมา เราถ้าเกิดเราอยากได้กำไรกับที่ดินแปลงไหนนะคะ เราต้องมองอนาคตให้ออกเนาะ แล้วเราก็เลือกเก็บตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกปี มันอาจจะเพิ่มมากเพิ่มน้อย เราตอบไม่ได้ แต่มันจะมากจะน้อย ถึงมันจะน้อย แต่มันก็เพิ่ม ถูกไหมคะ นี่คือ นี่คือการลงทุนที่ของที่ดินที่มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ในเรื่องของความสะดวกก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เรา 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 ก็อยากให้เห็นภาพอะค่ะว่าอย่าจำกัดความสะดวกแค่รถ เอ่อแค่เป็นคอนกรีตแค่เป็น ยางทางแปดเมตรความสะดวกไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่นั้นความสะดวกมันอาจจะขึ้นอยู่กับใกล้สถานที่ทำงานใกล้สถานที่หลักๆใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมีโอกาสที่มันจะเติบโตสภาพแวดล้อมมันดีหรือแถวนี้ไม่มีที่ดินแปลงขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือความสะดวก ที่เรากำลังจะพูดถึงแล้วก็เป็นความสะดวกที่เราอยากให้มองด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของที่ดินนะคะมันเป็นอะไรที่ เอ่อ ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเหมือนกันเนาะว่าแต่ละคนชอบแบบไหนเพราะอย่างเช่นด้านหลังบริเวณรอบข้างของเรนูที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะ สภาพแวดล้อมดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพราะว่า เป็นที่พักอาศัยเราจะเห็นว่าบางครั้งนะคะ หมู่บ้านบางหมู่บ้าน มีราคาที่สูงไม่ใช่เพราะเขาออกแบบที่ดีหรือไม่ใช่เพราะสาธารณูปโภคเขาพร้อมแต่เพียงเพราะว่าคือเขาทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันมันปลอดภัยมันสะดวกมันมันดูสดชื่นมันดูแบบ ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะนี่คือลักษณะของ บ้านที่เขาทำเพื่อที่อยู่อาศัยจริงๆหรือว่าหมู่บ้านที่เขาทำเพื่อที่อยู่อาศัยจริงนะคะเขาเราเราเราเลยเรียกว่าเป็น บ้านจัดสรรนะคะเพราะว่าเขาจัดสรรสิ่งที่สะดวกจัดสรรความรู้สึกจัดสรรความปลอดภัยให้กับเรานะคะอย่างที่ดินแปลงสองไร่สองงานตรงนี้นะคะ เราเรียกได้ว่า แม้ว่าถนนที่เข้ามาค่ะเราต้องบอกตามตรงเนาะเพราะว่าสภาพที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยถนนมันเข้ามามันยังไม่ใช่คอนกรีตนะแต่ถนนข้างหน้ามันเป็นแปดเมตร โอกาสที่เทศบาลจะเข้ามาทำก็เป็นเพราะว่าเป็นทางสาธารณะแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของแปลงนี้ คือรอบข้างเป็น เป็นบ้านซึ่งเป็นบ้านของโครงการในสนามกอล์ฟอีเทิร์นสตาร์ค่ะแล้วก็เป็นบ้านที่ใหญ่เป็นบ้านที่ มีความเป็นส่วนตัวของเขาสูงไม่มีเสียง ไม่มีเสียงรอบข้างไม่มีเสียง ทำกับข้าวเคาะกระทะเคาะอะไรเยอะแยะหรือไม่มีเสียงเพลงในตอนกลางคืนเพราะว่าพอเข้าไปในบ้านทุกคนก็จะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทุกคนก็ ก็ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเช่นเดียวกันค่ะมันเลยทำให้บริเวณเหล่านี้ค่ะบริเวณตรงนี้ค่ะมันเหมาะสำหรับที่พักอาศัยหรือแม้กระทั่งเราจะทำเป็น อพาร์ตเมนต์หรือทำเป็นโรงแรมให้เช่ารายวันก็ก็เหมาะนะคะตรงนี้เพราะว่ามันห่างจากถนนข้างสนามบินอยู่แค่นิดเดียวเองค่ะเข้ามาแค่ประมาณสองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศของที่ดินสำหรับที่พักอาศัยที่แท้จริงเลยค่ะเห็นบรรยากาศด้านหลังไหมคะจริงๆแปลงนี้ก็ เมื่อวานเราเมื่อวานกับวันนี้ตอนเช้านะคะเราให้รถไถมาไถหญ้าแล้วนะคะแต่ว่ายังทำไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่ารถไถมีคิวไปอย่างอื่นก่อนเราก็เลยแบบไถเป็นบางส่วนก่อนนะคะก็เลยจะเห็นเป็นหญ้าอยู่นิดนึงค่ะแต่ว่าอีกสักหน่อยค่ะอีกไม่เกินสองวันสามวันนะคะเดี๋ยวรถไถมาทำให้อีกรอบนึงเราจะ ไถเออเราจะถ่ายภาพให้ดูอีกทีนึงค่ะว่า ที่ดินแปลงนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ด้านข้างกับด้านหลังอ่ะเป็นเป็นบ้านเป็นที่พักอาศัยคือสภาพแวดล้อมเนี่ยเขาเขาเป็นที่พักอาศัยทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครชอบที่ดินที่มีเนื้อที่ที่กว้างนะคะ มีความเป็นส่วนตัวทำสระว่ายน้ำทำทำสวนภายในก็แปลงนี้ก็เหมาะเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ถนนสุขุมวิทไปกรุงเทพไปพัทยาหรือไปในเมืองระยองก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะนี่เราเลย นำที่ดินตัวนี้มายกตัวอย่างให้เห็นว่าที่ดินที่เหมาะสำหรับที่พักอาศัยเนี่ยแบบนี้เป็นอีกแบบหนึ่งอยากให้พิจารณาไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพ กว้างๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคร่าวๆเลยเนาะ เป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็ นี่แหละค่ะ ที่ดินตรงนี้แล้วมันจะสูงกว่าถนนแล้วเนาะ ถมสูงกว่าถนน ด้านหน้าถนนด้านหน้าเป็น สาธารณะที่แปดเมตรนะคะ ตัวนี้คือก่อนหน้านี้ก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่มันยังไม่โตเนาะก็ก็เลย มาขายก่อนนะคะ ถ้าเกิดปล่อยไว้ใครซื้อไว้แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรปล่อยไว้เดี๋ยวต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะคะ สามารถให้ร่มเงาได้นะคะตรงนี้ค่ะก็ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าด้านหลังนะคะเป็นเป็นบ้านจัดสรรจริงค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านที่มีเนื้อที่เยอะ แล้วก็เป็นบ้านที่หลังใหญ่ค่ะ จะไม่มีเสียง เอ่อ เสียงวุ่นวายมากระทบกับเราได้เลยนะคะ สังเกตไหมคะ แล้วก็มีรั้วรอบทั้งสองด้านให้เราแล้ว เราสร้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นของเรานะคะ แล้วก็แต่ว่า ต้องบอกตามตรงอะค่ะ อย่างที่บอกตอนแรกเนาะว่าถึงแม้ว่าถนนข้างหน้ามันจะยังไม่ใช่คอนกรีตนะคะ แต่ว่าถนนข้างหน้าของเขาเนี่ยกว้างอยู่ที่แปดเมตรเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลจากถนนหลักเลยค่ะ อันนี้คือเป็นถนน อันนี้คือเป็นด้านหน้าของแปลง ยังคงเป็นสวนแบบนี้อยู่นะคะ สภาพแวดล้อมมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่เขาทำบ้านนะคะ เขาก็ จะมีระดับพื้นดินที่ต่ำกว่าเราเยอะพอสมควรเนาะ จะสังเกตจากระดับบ้านนะคะ ของเราเนี่ยสูงสูงกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นจริงๆน้ำท่วมไม่ต้องถามถึงเลยนะคะ เพราะว่าของเราก็สูงระดับหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามเรา ก็จะมีระดับที่ต่ำกว่าเราเยอะเลย เพราะฉะนั้นเวลาน้ำอะค่ะ ถ้ามันไม่ถ้ามันซึมลงพื้นดินไม่ทัน มันก็จะไหลออกไปด้านหน้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ จริงๆอะใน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 ระหว่างของของกรมที่ดินนะคะ ถนนมันจะไปชนกำแพงแล้วก็เลี้ยวขวายาวไปตามเข้าไปในหมู่บ้าน ของอ่าสนามกอล์ฟอีเทนสตาร์เลยค่ะ อีกอนาคตมันก็จะทำถนนเชื่อมกันนะคะ เราก็เลยทำให้การเข้าออกของแปลงนี้เข้าออกได้สองทางเลย ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่ดินแบบนี้เนาะ ที่ดินแบบนี้ก็ เหมาะสำหรับที่พักอาศัยเลยนะคะ ก็เนื้อที่อยู่ที่สองไร่สองงานแปดสิบเก้าไร่ก็ได้นะคะ อืม เอ่อราคาหลังไมค์มานะคะ เพราะว่าราคาจะเป็นอะไรที่ทุกคนต้องว้าวกับกับกับแปลงขนาดนี้แล้วก็ราคานะคะ เหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับขนาดแล้วก็เหมาะสมกับทำเลนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ แล้วไว้ไว้ครั้งหน้าเรามีเรื่องอื่นๆมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ